วันนี้นะฮะ เราก็มานำเสนอแอร์นะครับ แอร์ขนาด หมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับนะครับของแลบดีนะครับ ชุดนี้พร้อมแผงสี่แผงนะครับพร้อมแผงสี่แผงกับ booster นะครับ booster เรามาดูกันว่าวันนี้นะครับ booster นะครับ เปิดแอร์ที่เป็นเป็นโหมด auto นะครับนะครับเปิดเป็นโหมด auto โหมด auto จะประหยัดไฟนะครับค่ากระแสไฟ กินไม่ถึง กินไม่ถึงหนึ่งแอมป์นะครับแค่ศูนย์ ศูนย์จุดสี่หนึ่งมิลลิแอมป์นะครับนะครับมิลลิแอมป์ถ้าเราเร่งพัดลมโหมดเทอร์โบมันจะกินกระแสไฟนะครับนะครับในวิธีการใช้มันต้องอยู่ที่พฤติกรรมการใช้ด้วยแล้วก็อุณหภูมิของห้องห้องอย่างห้องนี้นะครับห้องนี้เป็นห้องกระจก นะครับเป็นห้องกระจกโดยรอบเพราะฉะนั้นค่าของแสงค่าของความร้อนย่อมจะมากกว่าบ้านที่เป็นปูนหรือไม่ก็เป็นข้างฝาธรรมดานะครับนะครับอันนี้เป็นกระจกโดยรอบเลยนะครับเพราะฉะนั้นการกินกระแสก็ย่อมสูงกว่านะครับนะครับ นะ นี่ดู เราแค่คลิปแอมจับนะครับปรับที่โหมดแอมนะครับนะครับ นี่ครับ ศูนย์ ศูนย์จุดสามแปด นี่คือสามสิบแปดมิลลิแอมไม่ถึงหนึ่งแอมนะครับนะครับเมื่อเราปิดเมื่อเราปิดเบรกเกอร์นะครับเมื่อเราสับเบรกเกอร์ในระบบของไฟ ของไฟ พี วี นะครับของแสงแดดนะครับเราสับปิดลงนะครับนี่นะครับปิดลงนะครับค่ากระแสก็จะขึ้นเลยนะครับ ครับเราปิดกระแสนะครับ นี่ครับปิดกระแสเลยนะครับ นะเดี๋ยวดูค่าแอมป์ก็จะขึ้นนะครับ ครับนี่ใช้ไฟนะฮะ นะครับ ครับเราใช้ไฟนะฮะ นี่ก็จะขึ้นเป็นกระแส กระแสของ จังหวะแอร์ แอร์ตัดรอบความเย็นพอดีนะครับที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศานะครับ ครับชุดนี้ นะครับน่าใช้ครับเพราะว่าใช้แผงน้อยสี่แผงนะครับแผงหกร้อยวัตต์ แผงหกร้อยวัตต์สี่แผงนะฮะแล้วก็ชุด booster ชุดนี้จะประหยัดมากกว่าอย่างที่ผมทำเป็นชุดที่ผมทำใช้ที่บ้านมันเป็นชุดใช้ไดโอด bridge นะครับใช้ไดโอด bridge เพราะฉะนั้นผมต้องวางแผงประมาณสิบเอ็ดแผงแต่เพราะค่าแผงกับค่าอุปกรณ์ส่วนควบที่เราจะประกอบบนหลังคาหนักโครงสร้างด้วยนะครับอันนี้จะประหยัดกว่านะครับแล้วอย่างว่าเขาจะ boost ไฟได้ดีกว่านะครับเพราะว่าค่ากระแสมา ค่ากระแสไฟนะครับนี่นะครับกระแสไฟมาจากแผงตอนนี้แดดแรงนะครับตอนนี้แดดแรงมากนะครับค่ากระแสไฟนะ นี่นะครับ สามร้อยเก้าสิบแปดนะครับสามร้อยเก้าสิบแปดนะสามร้อยเก้าสิบแปดนี่เป็นโวลต์ ดี ซี นะครับเป็น วี ดี ซี นะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมใช้น้อยนะครับ แอมป์ขึ้นที่ แอมป์กระแสไฟฟ้า ขึ้นที่ สี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ นะครับน่าใช้นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สนใจติดต่อร้านไทยทองดีการเกษตรได้เลยนะครับนะครับผมพร้อมไปติดตั้งนะครับนะครับชุดนี้ก็สอบถามราคาที่ร้านไทยทองดีการเกษตรได้เลยหากท่านใดสนใจนะครับ แอร์โซลาร์เซลล์ ติดแล้วจะคุ้มทุนก็ต่อเมื่อเรามีพฤติกรรมการใช้แอร์ในตอนกลางวันบ้านมีคนชรานะครับมีคนป่วยอยู่ในตอนกลางวันร้านค้าร้านทำผมนะครับจะติดแล้วจะคุ้มทุนจะตอบโจทย์ได้จะตอบจะคืนทุนได้เร็วนะครับนะครับแต่ถ้าพฤติกรรมการใช้งาน ถ้าเราใช้เฉพาะตอนกลางคืนผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเราไม่มีแบตเตอรี่สำรองกระแสไฟนะครับเราต้องลงแบตเตอรี่สำรองกระแสไฟนะครับถึงจะคุ้มทุนนะครับวันนี้ก็ เท่านี้เดี๋ยวไปล้างแอร์ก่อนนะครับไทยทองดีการเกษตรเพชรบูรณ์นะครับสนใจติดต่อได้นะฮะ ใครก็ช่วยช่วยแชร์กันไปนะครับสิ่งที่เป็นประโยชน์ช่วยแชร์นะครับนะครับขอบคุณครับ